สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผมบรรยากาศตอน สิบโมงกว่าๆนะครับ มารออาจารย์หวัง เพื่อสิไปสื่อเนื้อ มาให้อาจารย์นักดนตรี นะครับ นี่บรรยากาศ ช่วง ก่อนเที่ยงๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผมมื้อนี้วันที่สอง พฤศจิกายนแล้วเด้อพี่น้องฝากซื้อบัตรจองตั๋ว ห้าหก พฤศจิกายนนี้ครับบัตรราคาหนึ่งร้อย สี่สิบเก้าบาทนะครับผม ให้พี่น้องได้ม่วนครับลำเรื่องต่อก่อน หรือว่าจะเป็นโปรเหมาเหมา ห้าหก สิบเก้า ยี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ รับรองว่ามันม่วนแซ่บแน่นอนนะครับ อาจารย์ทินก็ลงมาแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรารออาจารย์หวังครับ บรรยากาศ สร้างก็เห็ด โครงเหล็กสนั่นนะครับ ครับพี่น้องครับ ช่างก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ มุ่งเหล็กสองข้างนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่น้องนะครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นกันกันข้างหลังนำ เพิ่นกันข้างหลังนำพี่น้อง อู้กว่าสิแล้วเนาะ บ่ธรรมดาเดะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ สู้ๆเด้อช่างก็ได้ โอ้เพิ่นติดด้านหลังพร้อมนะครับ กันฝนสาดเข้ามา เพื่อสิได้เงินได้คำเนาะเพิ่นก็ได้ เอาสู้กันไป หากินคนละแบบละอย่างกันนะครับผมผู้ใดถนัดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นก็ขอเฮ็ดให้ความดี ทำแต่ความดีก็พอนะคิดดีทำดีนะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมที่ ได้อ่า โอนเงินมาผู้ละร้อยสองร้อยนะครับร่วมกันทำบุญผมสิไปทำบุญเก้าวัดนะครับหลังจากไลฟ์สดเสร็จนะครับผมจะไปทำบุญเก้าวัดนะครับ ผมก็สิเดินทางไปประมาณวันที่แปดนะครับ ขอบคุณ งวดหน้าเราก็สิได้โชคๆมั่นๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณ ขอบคุณ ทุกกำลังใจ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศเย็นสบายๆ ผมตื่นแต่เช้านะครับ นอนตีหนึ่งคืนตื่นมาหกโมง แล้วก็นอนบ่หลับเลย ขอบคุณพารวยนะครับ สามงวดติดแล้วพี่น้องเอ้ย ออกวนเดี๋ยวนี้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม นี่โชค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 ให้พี่น้องได้โชคนำเด้อพารวยเด้อ ให้พี่น้องมีโชคมีชัยนำกัน บรรยากาศสบายๆนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่ง ยายหลอยไปไสน้อยายหลอย คือสิบ่ทันตื่น โอ้
แต่ว่าได้ยิน
<laughs>
ใช่ละซีนนะซีนซีน
ถ้าอาจารย์หวังอยู่
เด้ให้กันใส่สิไปซื้อซีนมานะ
สิไปซื้อซีดถ้าถ้ากินแป๊บหนึ่ง รออาจารย์หวังอยู่
กำลังสีอันจ้างมาเบิ่งผู้ใดเลยยังกับ
อืม เอาหากินข้าวนำกันพี่น้อง วันนี้เราจะกินเนื้อนะครับ อาจารย์นักดนตรีจะกินเนื้อนะครับ คุณยายเจินก็นั่งเล่นอยู่ โอ้ ข้าวก็งามพี่น้อง ทางพู้นสิสุก พู้นทางพู้นก็สิสุกแล้วพี่น้อง พู้น ป๊าด
ก็เป็นนี่ละมันสิบ่แม่นมันตายแล้วติปันเนี่ย
ผู้ใดสิแกงหน่อไม้
เพราะอย่างแหลมสิแกงหน่อไม้
อ๋อ ถ้าอาจารย์หวังสิไปซื้อเนื้อ เลาสิพาไปซื้อเนื้อ
เด้
อืม หากินนำกัน
ถ่าแต่กันนั่นซุ่มถึงเลขกันเนาะ
ฮะ
ซุ่มถึงเลขน้ำกันถ่ากันเนาะ
แม่
ได้ผมเดียว
บ่นัด นัดกันกับเลาแหมมื้อนี้แหม
เด้ผมไปเอาปลาแดกตอนมาปิ้งก่อนกับ
ไปซื้อ โอ้มันก็สุดยอดแล้วเนาะ
กับจิ๊บเดี๋ยวจำซะก่อนยังไป
อืม ๆ ๆ บ่แล้วเนาะ เลามา เลาออกมาแล้วเออ
เด้เอา
นัดกันแล้ว
ออกมา
โอ้อยู่นี่เย็นดีเด้ออยู่นี่ เย็นดีมากๆเลยตรงเนี้ย แดดร่มลมตก โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะครับผม ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ กินเที่ยงมื้อนี้วันนี้เราก็จะมี ประชุม บ่ายๆนะครับผม ประชุมบ่ายๆนะครับ อาจารย์บูดนอนบ่ทันตื่น โอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว พอดีถ่ากินข้าวสิไปซื้อเนื้อกับจารย์หวังอาบน้ำท่าเลย เราอั่น ออกมาเหรอ ไปไปอาบน้ำ <laughs> จารย์เบิร์ดนะครับมือเบสสุดหล่อ นั่นมาเติบนะครับ ยามเช้าๆ <laughs> โอ
ไป้ไป
ย สุดยอดอีหลีไหม
ไปจานไป
ปลาแดกตอนไหมพี่น้องป๊าด
นี่ นี่ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงกับจีปม
ไปไป
ไปอีพ่อแหลม
ไป
ไป
ปิ้ง
นั่นน่ะเพิ่นกำลังสิเฮ็ดเพิ่นให้เพิ่นสิตำป่นหม้องคือใดนี่
ไป
ไปมามา
เอาเคยโอเคโอเคไปเลย
ผู้ทาซื้อซีนกับขา
อืม
ไป
สงสัยเราอัน เราอันเข็นมาบ่รถเรา ตอนนี้เรารออาจารย์หวังนะครับ ไทยอันโดมให้พี่น้องเบิ่งครับบรรยากาศ สบายๆยามเช้า บ่เช้าดอกพี่น้องสิเที่ยงแล้ว ปลุกลุกคือสิบ่ทันตื่นเนาะปลุกลุกเนาะ บรรยากาศดีนะครับลม เหี่ยวๆๆ อาจารย์นักดนตรีก็อีกสักครู่ก็หลังจากกินข้าวแล้วนะครับก็สิเริ่มลงมือซ้อมกันนะครับ กินข้าวเช้าข้าวหยังแล้ว ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น กว่า Subscribe แล้วนะครับ พี่น้องเข้ามาติดตามนะครับ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน นะครับ อืม อุ๊ย ออนซอนลม รถครูปอคือบ่เข้าในเนาะตากแดด เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ สองหกแปดสี่ อืม ลม อากาศลมเย็นสบายนะครับ พาพี่น้องมาจอบเบิ่งคนนอน ป๊าด อาบน้ำแล้วนั่นน่ะ จารย์เปี๊ยก อาบน้ำแล้วล่ะติ
อะไรครับ
ป๊า
สวัสดีครับ
ด ฟ้อนเดะ
ก่อนไปโรงเรียนครับ
โอ้ เปิดเทอมแล้วบ่
ครับ เปิดเมื่อวานนี้ครับ
โอ้ โอ้ ๆ เอาเดี๋ยวสิไปซื้อกับข้าวท่าอาจารย์หวังอยู่
ครับ ครับผมครับ
ท่าเฮ็ดเด้อเจ้าเด้อ
ครับครับ
เตรียมไว้ เครื่องสิ เดี๋ยวสิคือ ซื้อมาให้มันครบ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ข้อยนึกว่าเจ้าบ่ทันตื่น แท้แท้อาบน้ำแล้วล่ะอือ
ผมแกะเพลงหัวใจแล้วครับ
หม้องอยู่คือถ้ำนี่ล่ะ เอา ตามสบายครับ ตามสบาย อ้าว ขอบคุณพี่น้องนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ